อีกนานแค่ไหน นี่ นี่มันใกล้เกินไปแล้ว หัวใจผมเต้นรัวเป็นล้านครั้งได้ เราทั้งคู่ได้ยินเสียงปิดประตู
หน้าอาจารย์แดงจัง คุณมีไข้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
หรือว่าอาจารย์เขินผมล่ะครับ
ไม่มีทาง <laughs> มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่แดงขนาดนั้นหรอกมั้ง ยังไงก็เถอะ นายมาที่นี่ทำไม
มันก็แหงอยู่แล้วผมตามคุณมา แล้วคุณล่ะ ถืออะไรอยู่ครับ
ปากกาของฉัน
อาจารย์ถ่อมาถึงที่นี่ แค่เพื่อปากกาจริงๆเหรอครับ
มันไม่ใช่แค่ปากกาสักหน่อย
อ๋อ หรือนี่จะเป็นปากกาวิเศษ เสกเงินได้ไหมล่ะครับ <laughs> อาจารย์ใช้มันเปิดประตูไปโรงเรียนเวทมนต์เหรอ หรือว่าเป็นของขวัญจากแฟนเก่าอ่ะ
ไม่ใช่นะ ของแม่ฉันต่างหากแล้ว
เอ่อ <laughs>
<laughs> เวลาที่เขาเงื้องะแบบนี้ดูน่ารักดีนะ พอมาคิดคิดดูแล้ว เราไม่เห็นจำเป็นต้องแอบเลย ฉันก็แค่บอกเขาว่าฉันมาขอปากกาคืน
ถึงยังไงผมก็จะทำอยู่ดี ผมไม่อยากให้เขาเห็นเราทั้งคู่
ทำไมอ่ะ
อ้าว ก็แหม อาจารย์ผู้ช่วยอยู่กับเด็กในที่ลับตาคนมันแปลกจะตายไป แถมอาจารย์ก็ยังไม่ใช่แฟนผมด้วย